Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những các hấp các Thank you. เพื่อิยมไปยานฐานนะครับเพื่อจะใช้ในการขระยผลงนต่อนะครับหลังจากที่ได้มีการออกหมายจับตำรวจ6คนนะครับแล้วก็ได้มีการแจ้งข้อหาพลเรือนลูกน้องกำนัโนกดารุมินทพัชรีเนี่ยอีก5คนนะครับจากการตรวจค้นั้งหมด15จุดนะครับสิ่งสำคัญที่เราพบก็คือพบรถคันที่ใช้หลบหนีนะครับซึ่งมีตำรวจ2นายประกบกำนัโนกแล้วก็พากำนัโนกหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุนะครับ รถดังกล่าวเนี่ยนะครับก็พบว่ามีการถอดไฟนะครับออกรอบคันนะเพื่อปกปิดไม่ให้จดจําได้นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องการไล่กล้องการถอดเซอร์เวอร์ต่างๆนะครับอ,อันนี้เราเก็บมาหมดแล้วนะครับรวมถึงการใช้สำนักง,งานที่สูจนฐานเก็บดีเอลายพิมพ์้วมือลายพิมพ์ฝ่ามือสินิ้วนะครับบนรถที่เกิดเหตุรอบรถทั้งผ่านนะครับนะเพื่อดูว่ามีใครที่ร่วมไหมนะครับนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง จากการตรวจค้นนะครับนะาก็พบอาวุธปืนนะครับนาะทั้งสิ้นเนี่ยสิบบกกระบอกบนะครับนาะวันนี้เดี๋ยวเรามาขยายผลขยายผลในเรื่องอะไรครับขยายผลเรื่องอาการาตรวจว่าปืนดังกล่าวเนี่ยเคยก่อเหตุนหนมาก่อนหรือไม่นะครับนาะเพราะว่าวันนี้ก็พร้อมทั้งเอาพยานมีพยานหลายคนแล้วเข้ามาเพื่อ,อให้การว่า,าตัวเองเนี่ยเคยมาประมูลงานแล้วถูกยิงขมขูนะครับ นะก็เดี๋ยวจะไล่ทั้งหมดในส่วนปืนทั้งหมดที่กบอกนะครับนะแล้ววันนี้ก็จะคุมภรยาของเลขาในอยคบประจรนะก็พบโวยหวยนะครับอ่สิบสีรายการนะครับนะแล้วก็ดำเนินคดีกับข้าราชกาคนเก่านะครับนะหรือในโบสอีกครั้งหนึ่งนะในเรื่องของการมีวุปืนไว้ความครอบครองนะครับนะก็อันนี้ก็ในเรื่องของการเข้าทำการตรวจยึดัรนี้ก็ร่วมกันทั้งหมด กรมสังกรนะครับนทั้ง DSI แล้วก็สำนักงานปปมนะครับที่อยู่กับผมที่นี่อยู่แล้วนะครับแล้วก็กำลังหลักก็ใช้ของกองการตำรวจสอบตกางทั้งหมดนะครับโดยมีกองการป่าปรามแล้วก็ปปทนะครับกองการปราปรามการพิจิตรและพู้ิีช่ชอบนะครับเพราะฉะนั้นอีกชุดหนึ่งก็ทำงานร่วมกันทั้งปปทวันเช้าเลยอาปปทก็มาเองนะครับ แล้วก็พงแลปปชนะครับกรมสรรพากรนะครับแล้วก็กรมบัญชีการนะครับวันนั้นวันนี้ในเรื่องของการตรวจเอกสารทั้งหมดที่อยู่ตรงด้านนี้นะครับนาเดี๋ยวจะมาจําแนกว่าใครจะทําอะไรบ้างนะครับในการที่จะตรวจเอกสารทั้งหมดและจะใช้เวลาตรวจกี meals, ifer, ains, ่วันนะครับเพื่อจะเอา ب ยานฐานทั้งหมดเข้าสู拜拜่สระบวการสอบสวนนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของเซฟเวอร์นะครับก็ ผู้นี้ถ้าว่าผูน้นี้ก็จะได้ผลการตรวจเชื้อเบอร์ทั้งหมดนะครับก็จะเห็นว่าจะพบอบะไรบนะา้างนะครับนะเพราะฉะนั้นคำถามต่างๆนะครับว่าจอกไม้จักไครไหมเดี๋ยวผู้นี้ก็จะทราบนะครับนะว่าจะมีการขอมา่อสารออกไหจากเพิ่มเติมใคายบ้านนะครับนะแล้วก็จากวันนี้ไปก็จะไล่การตรวจสารยาวนะไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับนะก็เดี๋ยวดูว่าการไล่ตรวจสารนี่แหละเอกสารมีเยอะนะครับนะแล้วก็ผมต้องฝากถึง ก็วันนี story, ้จากการขอบ้านหมายค้นนะจากสารยานะครับก็ทำการตรวจค้นทั้งหมดวันนี้เอากำลังหลักก็คือกำลังของกองการกองปราบปรามนะฮะกองหน่วยงานตรวจสอบกลางและหน่วยงานเกี่ยวข้องทั้งดีเอสไอปปชปปงนะแล้วก็รวมถึงปปชนะครับแล้วก็กรมสรรพากรนะครับแล้วก็ทุนน่าดยดีนนะฮะวันนี้ก็เข้าตรวจค้นร่วมกันนะครับนะแล้วก็ตำรวจคุณทวารเป็นเกียนะครับ ก็ทั้งหมด15จุดนะวันนี้สิ่งที่พบก็คือปือนตีบกกระบอกนะครับกระสุน200รสนนะครับ,นะรบนะแล้วก็เสียงค้างมันคือพบรถอคันท,ที่ก่อเหตุมีการเปลี่ยนแปลงสภาพต่อไปเพื่อดัดแปลงไม่ให้อจดจําได้นะครับวันนี้ก็เก็บร่อง DNA อ่าวยาณฐานที่ตัวรไปหมดแล้วนะครับแล้ววันนี้ก็ถอกล้องทั้งหมดนะของบริษัท ที่นี่นารวมถึงทั้ง16จุดเอาไปดูความเชื่อมโยงทั้งหมดนะครับว่าใครเข้ามาดําเนินการบ้างน,นะครับเพราะฉะนั้นอีกส่วนนึงก็คือการยึดเอกสารทั้งหมดนะครับโดยกรมสรัพกรณ์นะครับสำนักง,งานส่วนอุดิน,นวันนี้ก็จะมปตรวจละเอียดนเรื่องการการประมูลต่างว่ามีการวปาบประมูลหรือไม่นะครับ นาะแล้วก็เสียงทางกว่านั้นก็คือปืนทั้งหมดนะครับจะเอามาตรวจสอบแล้วก็ยิงเก็บหุ๋กระสุนนาะว่ามีการไปก่อเหตุไปยิงบ้านไปยิงคมครูผู้กรณีตายเาท่าที่ทราบนะมีการเอาปืนดังกล่าวไปยิงคมคููผู้กรณีแต่ไม่ทราบปืนกระบอกไหนก็เดี๋ยวเอาไปดูนะครับนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความก้าวหน้าในวันนี้นะครับนะจากการที่ขอมั่นหมายพ้นเมื่อวานนะครับแล้วก็ทําการกตรวจเข้าตรวจค้นแต่ช่วงเช้าตอนหกโมงเช้านะครับ นะก็เดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดนะจะไปถแถลงรวมที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับนะข้องเสียสเสนะครับก็เดี๋ยวรีเชนข่าวไปนั่งนะครับมีเรไหนเพิ่มเติมไหมครับากการไม่ไม่ไมีข้อมูลเลยเ,เขาก็คงถูกสั่งไว้แล้วนะครับว่เาเป็นพนักง,งานของเขาทั้งหมดนะครับแต่วันนี้อะไรแล้วแต่นะครับพยานฐานทั้งหมดวันนี้มันจะนําไปสู่นะเรื่องการกระทาความผิดทั้งหมดนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการประมูลต่างว่าผิดไหมนะครับ่าส่วนก็พบควยหวยด้วยนะครับ นะตัวหัวก็มีการจับกลุม่มพัสดีไปแล้วหนึ่งแล้วก็การจับกลุ่มภรรยาของเลขาอายุอบจอไปอีกหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็เดี๋ยวจะขยายผลต่อนะครับนะก็วันนี้ก็พยายามดำเนินการอย่างออรอบครอบและคุมแล้วก็รวดเร็วนะครับครับผม<ถ>จะไล่กล้องอีกทีหนึ่งไล่เส้นทางกล้องอีกครั้งวันนี้เราก็ ขอดเซ็งเบอร์ไปทั้งหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไล่กล้องส่วนความก้าวหน้าของเซ็งเบอร์ก็น่าจะพรุ่งนี้ก็น่าจะทราบผลแล้วนะครับนะวันนี้ที่ครูแบบผู้เชี่ยวชาญเขาก็น่าจะกู้ได้เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเรียนให้ทราบนะครับว่าเมื่อหลังจากกู้มาแล้วก็จะทําให้เราสามารถระบุตัวตนในการขอมาต่อสารออกหมายจับเพิ่มเติมได้นะครับนะก็เดี๋ยวก็จะเห็นบ้างว่าใครโกหรือไม่โกยังไงนะครับนะรถทั้งสองรถทั้งสองคันวันนี้ที่ตรวจพบนะครับใช่รถวันที่หลบหนีไหมครับใช่ครับใช่ครับใช่ รรรรถตออนะพบบบไไใยัังงง้าคก็ตอนนี้เออ่ก็ให้สองกานพิสูจน์ฐานเก็บไปแล้วนะฮะเราเก็บทั้งดีเอ็นเอทั้งลายพิมพ์ิ้วมือลายพิมพ์ฝ่ามือสิบนิ้วนะครับก็เดี๋ยวรอผลการตรวจนะผลการตรวจก็ไม่นานนะครับสองสามวันวันนี้เราเล่งอยู่แล้วนะครับสภาพเบื้องต้นรถรถแต่ละคันทั้งสองคันที่มีใครขับบ้างนะกันนะก็เดี๋ยวเออ่ก็คนขับก็เออ่เป็นลูกน้องนันคนขับก็เป็นลูกน้องนันเรารู้ตัวอยู่แล้วนะครับสรุปในรถสภาพรถเรื่องการระเบิต่างๆก็ขอให้มาพบผมได้ที่นี่นะครับ นะที่สพกรตรงนี้นะที่ตำรวจ2องพันเก็นะครับนะเพื่อจะให้ความเป็นธรรมตท่านนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้ท่านมีความมั่นใจในการทางานของเจ้าหนี้ชุดทํางานชุดนี้นะครับที่นําโดยกองกำกับกองปราบปรามนะครับนะก็ในเรื่องอะไรก็จะเป็นเท่างนี้นะครับนะสื่อมว่่นเจอไหมครับเพราะเป็นจุดที่มีความสาคัญทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านบ้านของลู่สสบ้านผู้ใครต่างๆนะฮะ วันนี้พยายฐานทั้งหมดเราต้องรวบรวมไปตรวจสอบทั้งหมดนะก็เป็นจุดสําคัญทั้งหมดนะครับวันนี้นะครับการเจ้าวานั้นพยายฐานมัดเพียงพอแล้วนะครับแต่วันนี้เ,เราจะขยายไปสู่ส่วนอื่นนะเรื ulously, ่องการประกอบธุรกิจเรื่องรายได้ที่มาอยามหาศาลนะครับนาว่ามีการชำระภาษีมีการเสียภาษีหรือไม่นะครับหรือเรื่องภาษีละครหรือไม่นะครับถ้าเรามีบมูลฐานหรือไม่นะครับส่วนนี้ก็ต้อง uh, ินการร่วมกันนะครับ <in> นะสำหรับจากพิเศษเองนีถ้าเป็นคนมากนี้เจอคนเก้าวกระบอกในส่วนตัวเองมีการสอบถามว่าทำไมมีปคนเยอะขนาดนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้ทีมงานที่บ้ารับในส่วนของ